สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ด เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดแบบผู้เฒ่าสมัยก่อนพากินนะครับ เห็ดมันจะเกิดช่วงฝนตก หลังฝนตกชุกใหม่ๆ เห็ดมันจะเกิดนำกอหญ้านะครับ เห็ดชนิดนี้เรียกว่าเห็ดหัวหญ้า หรือว่าเห็ดแทดเห็ดทาบางหม้อง บางหม้องก็เอิ้นเห็ดแทดเห็ดทาครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าลักษณะดอกเห็ดมันเป็นจั่งใดเนาะครับ นี่ครับ สิให้เบิ่งดอกเลาชัดชัดเด้อนี่ นี่ ดอกจะบ่มีอั่น บ่มีจุกแหลมแหลมตรง ตรงดอกว่าซั่นเถาะ ใต้ดอกนี่จะเป็นกระโปรง แล้วก็บ่มีข้อตรงขานะครับ บ่มีข้อตรงขาบ่มีหยัง ตรงขานี่ก็จะเป็นขึ้นมาเลย บ่มีกระเปาะบ่มีไข่ บ่ลักษณะเป็นไข่ นี่ครับ นี่คือเห็ด เห็ดแทด เห็ดทา หรือว่าเห็ดหัวหญ้า บางหม้องก็เอิ้นเห็ดหมากหญ้าครับ บางหม้องก็เอิ้นเห็ดหมากหญ้า นี่เบิ่งชัดชัดพี่น้อง งาม เก็บใส่กระทง นี่ ผิวหน้าเลาจะบ่ บ่เรียบเด้อ เห็ดชนิดนี้คือผิวหน้าบ่เรียบนะครับ บ่เรียบ เห็ดขี้ควายนี่ผิว อั่น ผิวหน้ามันจะเป็นเรียบเรียบ แล้วมีกระเปาะอยู่หม้องขา อันนั้นห้ามเก็บมากินนี่ดอกเฒ่าแล้วครับ กำลังขึ้นเลยครับ อืม กำลังขึ้นเลย เด็ดขาไปนำเลย อุ๊ย อุ๊ย สิได้ลุกบ่น้อนี่ อิ๊ว พี่น้อง เกิดไปเรื่อยเรื่อยเลยอะ งามงามเลยครับ นี่อีกดอกหนึ่ง งามงาม เป็นเห็ดที่ตารัก ดอกตารักแล้วก็งาม บางหม้องก็สิ ดอกก็สิสีอันนั้นจืดกว่านี้ครับ บางหม้องดอกอาจจะบ่เหลืองส่ำนี้ แต่ว่าลักษณะดอกคล้ายคล้ายกันนี่ล่ะ เบิ่งง่ายง่ายครับ อืม อันนี้งะแล้วจักหน่อย นี่เริ่มงะแล้วครับ แหน่ ดอกนี้อย่างงามเลยครับ ดอกยังนุ่มนุ่ม สีเหลืองอุ่ยหุ่ยเลยพี่น้อง กลิ่นเลาคือหญ้าอีหลี คงแม่นเขาเจ้าเอิ้น เอิ้นเห็ดหัวหญ้า กลิ่นเหมือนยาเลยครับ ดอกตะมุตะมิ นี่พี่น้อง เสียงอยู่ในนี้ ผู้ใดมีอันนั้น เดินหญ้างามๆ ส่วนมากมันจะออกตามมัน หญ้าใบแคบนะครับ บ่แม่นหญ้าใบกว้างเดะ นี่พวกหญ้าใบแคบจั่งซี้ หญ้าใบแหลมๆนะ แล้วก็เป็นเดิน มันจะมักออกครับ อืม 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 มันสิออกตามกอหญ้าเลย นี่ครับ โอ้ แน่นดอกนี่ อุ้ย น่ะ ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ ป๊าด ดอกนี้แหม อุ้ย ตื่นเต้นเลยพี่น้อง ปื๊ด ดอกนี้ดอกใหญ่เลยอะ ปื๊ด พุ่น ขาอวบๆเลยอะ ขางามๆ โอ้นี่ กำลังขึ้นใหม่ พี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ เบิ่ง อืม นี่น้อยเลยอะ ซะนะ อืม กำลังขึ้นใหม่เลยครับ อุ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิมาเก็บอยู่ เก็บยามมื้อเช้านี่มันจะหอมที่สุดเด้อครับ ถ้าไปเก็บนี่ให้เก็บยามมื้อเช้าเด้อ ให้เก็บยามมื้อเช้าเด้อครับ ป๊าด ปะจิโธ่ ดอกนี้แหม ดอกใหญ่เลยอะ โพดโพบักม่วงบักแตง ป๊าด ดอกนี้แฮ่งใหญ่ครับบ่ดี ปื๊ด งามงาม งามแท้ มีบ่ เอ้านี่เด้ นี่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  กำลังเกิดเลยครับ อืม กำลังเกิดเลย อ่อนซ้อนนำบ่พี่น้อง งามคัก โอ้ย นี่พ้ออีกแล้ว บ่ได้หันไปไสดอก อยู่ใกล้กันนี่ล่ะ ดอกใหญ่แล้วครับ อู้ แถวนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ บ้านผมนี่บ่ใหญ่ปานนี้เด้อนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ ว้าว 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 โอ้ นั่นเฒ่าไปแล้ว พู้นทางพี่เฒ่า อุ๊ย ดอกหนึ่งก็ยังอยู่ นี่ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง โอ้ยอยากให้มาเก็บนำเด้ <laughs> คนหลายๆคือสิม่วน อยากให้มาเก็บนำเด้ครับ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดหัวหญ้า เห็ดแทดเห็ดท่าปาดพี่น้องปาด เฮ้ยว่ามันพ่อดอกใหญ่คักแล้ว อันนี้แฮงใหญ่คัก ปาดพี่น้อง ปืดผู้เนี้ย เบิ่งเบิ่ง ปืด เบิ่ง ปาด อุดมสมบูรณ์คัก โอ้ยพี่น้องเฮ้ย ปาด นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นั่นก็แม่น โอ้ย นั่นก็แม่น โอ้ย ดอกอวบขาวๆเลยครับ อุ้ยอันนี้ผมเกือบเหยียบ อุ้ย ผมเกือบเหยียบ อุ้ยดอกนี้น้อยก็มี กำลังเกิดก็มี อุ้ย มีอีกอยู่บ่ ขออนุญาตหาเห็ดให้เด้อคุณหมด ดอกใหญ่แล้วครับ คุณเมีย พี่น้อง โอ้ยมาเก็บนำกันเด้อทุกคน หลายคัก มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยทุกคนทุกคน อ่อนซ้อนนำบ่ ป้า โอ้ย งามงาม เก็บมันเลยพี่น้อง เก็บมันมือเลย โอ้ย อยากให้บ้านผมมีดอกใหญ่ๆจั่งซี้เด้ อยู่บ้านดอกน้อยน้อยเด้พี่น้อง บ่ได้ดอกใหญ่จั่งซี้เด้อ ลองเบิ่งนำผมแหน่ โอ้ย ดอกงามอีหลี นี่สังเกตอั่น มันบ่แม่นจุกเด้พี่น้องนี่ ไม่ใช่จุกเด้อ มันเป็นอั่น กลางดอกมันซื่อๆกลางดอกมันสีสดกว่าหมู่ คำว่าจุกหมายถึงว่าจุก หัวแหลมแหลมเด้อพี่น้อง เห็ดชนิดนี้หัวมันบ่แหลมเด้อ โอ้ ป๊าด อุ๊ยนั่นดิ สิเต็มกระทงแล้วครับมึงนะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดงามงาม เห็ดงามคัก อุ๊ย อุ๊ย พุ่น มีอีกมีอีก เต็มกระทงแล้วครับสิเต็มกระทงแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บก่อนนะพี่น้อง ได้หลายคักครับนะ เก็บคราวเดียว สิเต็มกระทงแล้วครับ ดอกงามงามอยู่นี่ดอกงามดอกใหญ่อีหลีครับ ไปหาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิเกิดนำหญ้าปลายแหลม เกิดนำหญ้าปลายแหลปลายแหลม เกิดนำเดินหญ้า เดินที่มันกว้างๆมีแดดส่องถึงเด้อพี่น้อง ฝนตกใหม่ใหม่มันสิมักเกิด ฝนตกใหม่ใหม่จักสองสามมื้อมันก็สิเกิด ลองไปหาเบิ่งครับ เห็ดหัวหญ้าหรือว่าเห็ดแทดเห็ดทาบางหม้องก็เอิ้นเห็ดหมากหญ้า แซ่บครับ เอาไปหมก ไปคั่วใส่ไข่ ไปแกง เฮ็ดได้เบิดครับ แซ่บคือกันครับพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตไปเก็บก่อนนะครับ